เฮ้ย ลงแรงไม่ได้เซ็งเว้ย ซองเรืองแสงนะเว้ยทำเป็นเล่นไป โดดยิง โดดยิงนี่แหละ นี่แหละที่ต้องการ นี่ เดี๋ยวไปดูในเกม เดี๋ยวดูว่าผมเป็นไงนะ รู้เรื่องแหละ ที่สุดอยู่แล้ว ที่เขาเรียกว่า the best เป็นไง โอ้ ที่หนึ่ง สุดว่ะ สุดกาก แม่งเอ้ย มาแล้ว ลงตรงคนเยอะๆเลย เดี๋ยวดูเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ตรงไหนวะ หอดูดาวนี่คนเยอะไหม ต้องลองไปเลย ตรงนี้ ตรงนี้ เออ จัดไปเด้ ก็มาดิวะ คิดว่ากลัวมั้ง ปืนบาน โธ่ แต่มีคนหรือเปล่า อยากได้ลูกซอง นี่ไง ลูกซอง โอ้ บอกอยากได้ลูกซองได้เลย ลูกซองไฟเป็นไงอะ ของจริงว่ะ เอาวิ่งดิ เออ เอ้ย เมื่อกี้มันใช่คนเปล่าวะ อ๋อ ไม่ใช่ โอ้โห มาถึงได้เกาะ3 สุดยอด นี่ปืนอะไรวะเนี่ย ไม่เอา เออ กระเป๋าหนึ่ง เอ้ย ไอเวน ไอเวน ปืนอะไรไม่รู้ อ๋อ ถืออักด้วย ถืออัก เอาอักมายิงผม คุณบ้าหรือเปล่า เอ้ย เก็บผิดปืน โถ่ บ้าบอ โอเค เดี๋ยวไปขับตุ๊กๆกัน แป๊บ เก็บของก่อน เป๋าอื่นไม่มีเลยไงวะ โอเค ป่ะ ตรงไหนดี นั่นไงคน เดี๋ยวเอาซองชาร์จเลย ลูกซอง ลูกซอง เอ้ย เป็นไงอ่ะ ทีเดียวร่วง เฮ้ย ไอ้หนู เอ็งอย่าพึ่งสิ เออ คิดว่าจะหนีพ้นหรือ ดูของก่อน ก็มาดิวะ เอ้ย เมื่อกี้หมวกใช่ไหม โอเค หมวก เก็บก่อน โอเค ไป นี่กูต้อง เซ็นเซอร์แจ้งเตือนอีกแล้วเลย อะไรวะนะ มีปืนไหม มีปืนปะจ๊ะ เอี๊ยด ตุกตุกมันแรงนะ เอาจริง มีสโคป SKS สกา AK กระเป๋า ใช่ อยากได้กระเป๋า เอ้ย อันแน่แน่ ทะลึ่งนี่ นี่เราทะลึ่งนี่ ถือทำไมลูกซองอะ โอ้ ฝ่าจะโดน โอเค เก็บลูกซอง เก็บอันนี้ เก็บลูกซอง เก็บ โอเค ปะ ลุย พร้อมละ ก็มาดิ คนไปไหนหมดวะเนี่ย ตุกตุกสู้เขา ตุกตุกวิ่งไป โอ้ ทำไมอืดจัง เออ เอ้ย มันมีแต่ตุกตุกวะ ไม่มีคันอื่นเลยเหรอ ไปฮะ ไปเรื่อยๆครับ หาคนก่อน คนไปไหนหมดเนี่ย โอ้ใส่ลุยเว้ย ตุกตุกเว้ย ไปเว้ย ของเยอะนี่หว่า นี่อะไร P90 เอาดิ รออะไร จัดไปดิ เออ กระสุนโอ้ ลูกซองเยอะแล้ว กระสุนลูกซองเยอะแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย มับ อะไรวะ ทำไมถึงไม่เจอคนเลยอ่ะ แล้วนี่ผมกำลังไปไหนครับเนี่ย โอเค ไป เฮ้ย ผมไม่เจอคนจริงวะ อยู่ไหนกันครับ อยู่ไหนกันครับเนี่ย ฮัลโหล โอ้ ตุกตุกแม่งโคตรอืดเลยวะ ไหนคนนะ กลับมาที่เดิม ข้างล่างรถแหละ ไอ้ข้างล่างนั่นรถแหละ ตุกตุก เอ้ย ทำไมมันมีแต่ตุกตุกอะ ดูดิ ตุกตุกทั้งนั้นเลย เขายิงกันสนานเลย เขายิงกันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย คิวกันรัวๆ ทำไมหาไม่เจอ อยู่ไหนกันครับเนี่ย ขอได้ใช้ลูกซองหน่อย เอ้ย ทำไมกูมีแต่ปืนชาร์จวะ อะไรวะเนี่ย ไปเถอะ ลงอะวิ่ง เอ้า ไอ้ทิศ ไอ้ทิศ โอ้โห อะไรวะ เออ ไอ้งามไส้วิ่งอยู่ได้ ซีแมวเอาปืนยิง ฟาร์มาสอะ ฟาร์มาสก็ได้ ฟาร์มาสก็เรืองแสง เฟี้ยวอยู่ ปะ ไอ้วงบีบ โอ้ วงบีบ คนน่ะ หาคนไม่เจออ่ะ ไปเว้ย ตุกตุกคู่ใจเว้ย เลี้ยวตัดขึ้นเลยฟาดโอ้โห โอ้โห ไปไปไป ไม่เจอคนจริงๆนะเอาจริง ขึ้นมาขนาดนี้ ไปลูก มาแล้ว นั่นไงคน แน่ๆฟาร์มาสเลย เออ นี่สโคปโถกำลังต้องการ เหมือนรู้อันนี้ เอานั่งทำไมอ่ะ นะ เออ กดผิด ไปเหลือ16คน นั่นไงคนเจอละ ลูกซองชาร์จเลย จะมารีวิวลูกซองแต่ไม่ได้จะไม่ได้ใช้เลย เออไปไหนอ่ะแม่รีบไปไหนก็ไม่รู้ มีมัสเซิลนี่ด้วยสวย เจอคนละ ปั๊มยาก่อน ไป วงบีบมาอีกแล้ว ตุกตุกคู่ใจไปเพื่อ ความมันกำลังจะเริ่มแล้ว วงเริ่มเล็กวงเริ่มเล็กเมื่อกี้เห็นคน เมื่อกี้มันเห็นคนโอ้ยชน โอ้ย ขับอะไรมาเนี่ย โผล่มาดิเพื่อน เดี๋ยววิ่งขึ้นไป ไม่ลงมาเดี๋ยวเราขึ้นไปเอง อยู่ไหนพวก เอาเฮ้ยมันไปไหนวะ เอา ไวจัง เอาไปไหนวะเนี่ย ยิงกันเพลินเลยนะ เออตาย ล่วงอ่ะแน่แน่แน่คน โอเคไปไปไป สายบู๊อยู่แล้ว ไม่ค่อยชอบแอบแอบไม่มัน เออ เออยิงยิงยิงเอ้ย เออ อืม อืม รู้นะ เฮ้ยไอสัตว์นี่ยืน นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ล่วงล่วงบอกเลย โธ่ปืนเรืองแสงไม่แรงได้ไงโธ่ เฮ้ยหลอยเหรอหลอยใครหลอยวะหลอยเหรอหลอยเหรอเข้าหัวไปดิ ทะลึ่งจริงๆ เก็บกระสุน AR ก่อนกระสุน AR หมดแล้วเหรอ3 คนไว้เอ้ยนั่นนะ เอ้ยเฮ้ยล่วง โอ้ชนะโธ่จบ โหดว่ะ สุดเว้ย นี่เรียบร้อยเก็บไป7บูย่าที่1ไม่ใช่ข้าแล้วจะใครวะ